ตอนที่สองอยู่ด้วยกันชายคนหนึ่งหยุดยืนอยู่ตรงประตูไม่ได้เดินเข้าไปขาข้างหนึ่งก้าวเข้าประตูไปแต่ขาอีกข้างอยู่นอกประตูท่าทางดูลังเลเขายิ้มทักทายให้กับสองแม่ลูกคู่นั้นไม่พูดจามุมริมฝีปากแตก หน้าผากปูดบวมอย่างเห็นได้ชัดสภาพเช่นนี้อารมณ์แบบนี้ทำให้สองแม่ลูกที่เพิ่งทะลุมิติเวลามารู้สึกตื่นเต้นขณะที่ชายคนดังกล่าวแบมือยื่นไปทางซ่งฝูหลิงใจของสองแม่ลูกก็กังวลมาก เมื่อแบมือออกมาก็มีช็อกโกแลตแท่งหนึ่งที่หีบห่อยับเยินรู้ได้ว่าชายผู้นี้กำมันไว้ด้วยอารมณ์กระวนกระวายใจขนาดไหนถึงใช้แรงเยอะขนาดนั้นเมื่อเฉียนเพ่ยอิงเห็นช็อกโกแลตนั้นก็รู้สึกผ่อนคลายลง ขาแทบจะยืนไม่ไหวร่างกายอ่อนปวกเปียกทรุดลงกับพื้นร่ำให้เสียงดังเหล่าซ่งฉันรู้ว่าท่านทำได้ท่านตามมาแล้วตามมาแล้วจริงๆน้ำเสียงแฝงไปด้วยความกลัวหวาดผวาและตื่นตระหนกพ่อ ซ่งฝูหลิงเสมือนลูกปืนขนาดเล็กพุ่งเข้าสู่อ้อมอกของชายหนุ่มนางไม่ได้โอบกอดพ่อร่ำให้แบบนี้มาอย่างน้อย10 ปีแล้วร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวต้องการการปกป้องของพ่อคุณพ่อซ่งสูดลมหายใจเข้าจมูก ฝืนกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลใจเต้นระส่ำต้องขอบคุณฟ้าดินขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเราสามคนได้พบเจอกันอีกครั้งอีกด้านคอยเช็ดน้ำตาให้บุตรสาวอีกด้านรีบเดิน ไปสองก้าวเพื่อยื่นมือให้ภรรยาที่ยังนั่งอยู่ที่พื้นให้ลุกขึ้นรีบลุกขึ้นเพื่ออิงไม่ลุกอย่าดึงข้าข้าก็ยังลุกไม่ไหวข้าอยากสงบสติอารมณ์ก่อนซ่งฝูหลิงร้องไห้รำพึงรำพันลูกกับแม่กังวลจะ ตายอยู่แล้วเปลี่ยนร่างแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนไม่ทราบว่าพวกเราเป็นใครยิ่งน่ากลัวกว่านั้นก็คือเราทั้งสองไม่มีความทรงจำเลยแม้แต่น้อยพ่อท่านรู้ไหม พวกเรากำลังคิดว่าหากไม่มีท่านการมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมายอะไรผู้ชายไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์คับขันอย่างไรก็ยังคงสติไว้เขาดึงภรรยาให้ลุกขึ้นจากพื้นและจูงมือบุตรสาวเดินเข้าไปด้านใน อย่าร้องไห้ตรงนี้กำแพงมีหูประตูมีช่องต้องระวังหากคนอื่นได้ยินขึ้นมาอย่ากลัวข้ามีความทรงจำอยู่พวกเราเข้าห้องก่อนแล้วค่อยคุยกันสามคนปิดประตูสนิทไม่ทันได้กินน้ำกินข้าวก็นั่ง ล้อมวงเป็นสามมุมเจ้าจ้องมองข้าข้าสัมผัสเจ้านั่งใกล้ชิดกันมากเหมือนกับว่าการกระทำแบบนี้จะทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยเหล่าซ่งนี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้ารีบพูดมาพูดให้ละเอียดหน่อยแท้จริงแล้วเหล่าซ่งก็ไม่อยากจะอธิบายรายละเอียดเลยสักนิดรู้สึกหนักใจเมื่อนึกถึงความทรงจำเขาก็อยากจะสบถออกมาย่ามึงสินี่มันเรื่องอะไรกันภรรยาของเขาต้องการเวลาทำใจ ส่วนตัวเขาตอนนี้อยากอยู่เงียบๆแต่ว่าโทษข้าไม่ได้ว่างเปล่าสมองยังมีความทรงจำแต่ว่าก็ตกใจไม่น้อยพูดเกริ่นตั้งแต่เริ่มต้นก่อนข้าไม่มีความจำตอนนั้นข้าเพิ่งลืมตาสมองยังคงสลึมสลือมี หญิงสาวนางหนึ่งสวมเสื้อผ้าอาภรณ์แปลกตายืนอยู่ตรงหัวเตียงข้านางยิ้มหัวเราะไปพร้อมกับถือชามพูดกับข้าว่ารีบดื่มยานี้เถอะ ข้าได้ฟังใครจะกล้าดื่มรู้สึกบทพูดนี้เหมือนอู่ต้าหลิงในซีรีส์ที่เคยได้ยินมาอีกทั้งการแต่งกายของนางก็ช่างเหมือนพานจินเหลียนข้าอาศัยจังหวะที่นางเผลอรีบหนีออกมา ข้าได้แต่คลำแผลที่หัวมาตลอดทาง เหมือนผีต้องคอยหลบหลบซ่อนซ่อนไม่รู้ว่าตนเองเป็นใครต้องคอยสังเกตการแต่งกายและการพูดจาของผู้คน ยิ่งเห็นใจก็เย็นวาบยังไม่ทันได้ระวังเท้าก็สะดุดล้มหัวกระแทกพื้น เห็นหน้าผากอันบวมปูดนี้ไหมตอนนั้นเพราะกระแทกเข้ากับก้อนหิน การหกล้มครั้งนี้ทำให้ข้ามึนงงไปหมดและยังทำให้แต่เดิมตรงหัวถึงกับเลือดตกยางออกแผลใหม่แผลเก่ามารวมกันคาดว่ามันคงทำให้ข้าสามารถดึงความทรงจำกลับมาได้ ภาพเหตุการณ์ต่างๆก็ผุดขึ้นมามากมายข้ากอดก้อนหินถึง1 ชั่วโมงเพื่อสงบสติอารมณ์มิเช่นนั้นก็คงไม่มาถึงตอนเย็นแบบนี้ตอนท่านพ่อซ่งกำลังบรรยายเรื่องราว เฉียนเพ่ยอิงกับซ่งฝูหลิงก็รีบตรวจดูบาดแผลของเขา เขาโบกมือว่าไม่เป็นไรก่อนจะกล่าวต่อ อย่ายุ่งยากเลย ไม่เป็นไรต่อไปเรามาคุยถึงเรื่องครอบครัวนี้ก่อนข้าจะเล่ารายละเอียดมากหน่อย ถ้าพวกเจ้าไม่เคยพบเจอก็อย่าไปใส่ใจมากนักอย่าแสดงอะไรที่แตกต่างออกไปยุคโบราณมีความเชื่ออันเก่าแก่อยู่ ร่างนี้ของข้าก็แซ่ซ่งมาพูดถึงตระกูลซ่งก่อน ก่อนหน้าข้ายังมีพี่สาวคนโตชื่อซ่งอินเฟิง นางแต่งงานใช้ชีวิตบนเขากับพี่เขย ในความทรงจำตอนนั้นพี่สาวเป็นคนสวยมาก พวกเราสองคนหน้าตาคล้ายกันมาก แต่พี่สาวต้องการนำเงินมาให้ข้าร่ำเรียน จึงปฏิเสธการแต่งงานกับคนมีฐานะนอกหมู่บ้าน ยอมแต่งงานไปอยู่กับพรานป่าบนภูเขาที่ไม่มีใครยอมไปอยู่ เป็นที่รู้กันว่าพรานป่าไม่มีที่ดิน ในสายตาของชาวบ้านคือไม่มีหลักแหล่งไม่มีหลักประกันแต่คนนอกหมู่บ้านนั้นให้สินสอดหนัก300 กรัม พี่เขยสามารถให้สินสอดถึง750 กรัม แม่เจ้าของ ร่างนี้ก็ตอบตกลงและรีบนำเงินนั้นมาให้ข้าได้เรียนต่อ โดยหวังว่าข้าจะมีอนาคตที่ดี ส่วนข้ายังดีถึงจะเป็นนักเรียนยากจนแต่ก็สอบได้ถงเชิงและในปีนั้นก็เข้าร่วมสนามสอบได้อันโซก็มีชื่อเสียงบ้างตั้งแต่นั้นมาชีวิตตระกูลซ่งก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะข้าได้แต่งงานกับเจ้า ส่วนเรื่องที่เกี่ยวพันกับภรรยานั้นรอสักพักค่อยพูดถึงข้ายังต้องเล่าเรื่องนั้นต่อเมื่อพ่อพูดถึงตอนนี้ตนเองก็รู้สึกสะดุดเสียก่อนความคิดนั้นแปรปรวนซ่งฝูหลิงเอ่ยเตือน พูดถึงการเปลี่ยนชีวิตของพี่สาวคนโตแล้วคนในครอบครัวนั้นไม่มีใครอื่นแล้วหรือ ใช่ท่านป้าของเจ้าที่นี่ไม่เรียกป้าเฉยๆแต่ต้องเรียกท่านป้าลูกสาวเจ้าต้องจำไว้ให้ดี บ้านของนางตอนนี้ย้ายออกจากภูเขาแล้วเพราะว่าบุตรชายบุตรสาวโตแล้วต่อไปหากแต่งงานจะไม่สะดวกพี่เขยก็อายุมากแล้วไม่เหมาะที่จะอาศัยอยู่บนเขา เรื่องก็เป็นเช่นนี้ลับหลังเจ้าข้าให้นางยืมเงิน25ตำลึงตอนนั้นนางต้องปลูกบ้านและซื้อที่ดินถ้าไม่ซื้อที่จะกินอะไรพี่เขยหาของป่าเก็บเงินเกือบครึ่งชีวิตก็ยังไม่พอในความทรงจำข้าไม่ได้หวังให้นางนำมาคืนที่ให้ก็เหมือนกับให้ไปเปล่าๆเรื่องนี้อยู่ในความจำของข้าถือว่าสำคัญมากนี่ถือว่าได้เปลี่ยนชีวิตของนางแล้วสินะข้าได้ภรรยาที่ดีมีพ่อตาที่ร่ำรวยข้าเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วยังช่วยเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้าน พี่สาวเป็นลูกคนโตถัดมายังมีพี่ชายอีก2คนชื่อซ่งฝูไฉซ่งฝูสี่ถ้านับตามลำดับชายข้าจะถือเป็นลูกชายคนที่3เป็นลูกคนเล็กของบ้านชื่อว่าซ่งฝูเซิงไม่ใช่ซ่งเจี้ยนเยี่ยพวกเจ้าต้องจำไว้ ในบ้านมีแม่ที่เป็นแม่ม่ายอยู่อาศัยกับพี่ชายทั้งสองคนเป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับพวกเขา มีหลานสาวหลานชายเยอะแยะไปหมดที่นี่พ่อแม่อยู่ด้วยจะไม่แยกครอบครัว ข้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของแม่และพี่ชายทั้งสองปีนั้นปู่ของเจ้าของร่างนี้ได้ให้ที่ดินอันแห้งแล้งกับข้ามา7 ไร่หลายปีที่ผ่านมาหลังจากข้าแต่งงานเขาก็ได้ทยอยให้ที่ดินแปลงดีๆอีก6 ไร่ นี่ยังไม่รวมเงินที่ให้ตอบแทนพระคุณช่วงเทศกาลปีใหม่งานเชงเม้งไหว้บรรพบุรุษและอีกหลายรายการที่ให้เงินช่วยเหลือพวกเขาเฉียนเพ่ยอิงทนไม่ไหวคุยกันไป2 นาทีแล้วก็ยังไม่พูดถึงจุดสำคัญ ยังไม่เคยเห็นใครพูดเป็นน้ำท่วมทุ่งได้เหมือนกับเหล่าซ่งนี่เหล่าซ่งข้าแค่อยากรู้ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนอยู่ไหนเรียกว่าอะไรและต่อไปพวกเราจะทำอย่างไรนี้เจ้าพูดไปไกลถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่เจ้าหรอกหรือที่ให้ข้าเล่าลงรายละเอียดเยอะหน่อยในสมองของข้าเรื่องสำคัญก็มีแค่นี้ก็ต้องเล่าไปทีละเรื่องซ่งฝูหลิงพูดไม่ออกสองคนนี้ยังจะทะเลาะกันอีกแล้วพ่อท่านก็ปล่อยผ่านไปบ้าง ท่านแม่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนพวกเราสามคนสามารถมานั่งรวมกันตรงนี้ได้ถ้าจะแย่มันคงไม่แย่ไปมากกว่านี้หรอกท่านอย่าลืมตอนที่เพิ่งเห็นท่านพ่อว่าพวกเราดีใจมากขนาดไหนค่อยๆให้เขาได้พูด พ่อของข้าก็ลำบากเหมือนกันความจำมากมายขนาดนี้เข้ามาอยู่ในสมองเขาก็คงยังเรียบเรียงเหตุการณ์ได้ไม่หมดและไหนจะต้องรีบกลับบ้านมาหาพวกเราก็ได้แต่เข้าข้างพ่อของเจ้าดูไว้ นี่สิถึงจะเป็นลูกสาวตัวจริงของข้า